หลังจากผ่านงานมั่นมาหลายเดือนนะคะสำหรับคู่รักสายป่านอภิญญาและวุฒินันทวุฒิค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวเผยเรื่องวิวาห์จะเกิดขึ้นประมาณกลางปี น่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมหรือว่าสิงหาคม รูปแบบงานนะคะ เจ้าตัวอยากได้แบบชิลๆน่ารักไม่เน้นใหญ่โต ส่วนเรื่องของเรือนหอเจ้าตัวยังไม่ขอโฟกัส เพราะว่ายังไม่มีแพลนที่จะมีลูกค่ะ แล้วก็ยังไม่จำเป็นด้วย ส่วนเรื่องชุดก็มีในใจแล้ว แต่ว่าขอไว้ใกล้ๆจะเปิดเผยอีกทีนึง ล่าสุดนะคะ ทั้งคู่ก็มีทริปทะเลหวานออกมาให้ได้เห็นทางสายป่านเองก็บอกว่าอยากจะไปเที่ยวกันอยู่แล้ว ก็เลยจัดทริปนี้ขึ้นมาค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นช่างช่าง ไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ
อืม
ใช่ ก็ไปกับเพื่อนๆด้วยพี่ๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมเห็นภาพออกมาโอ้โหลงไอจีกันแบบ ไม่ยับไม่ยับยั้งเลยพี่ปาน
ก็ไปเที่ยวทั้งทีค่ะก็มีการถ่ายภาพมามามาฝาก
อืม
คือจริงๆแล้วเราก็ตั้งใจถ่ายเก็บเอาไว้แหละค่ะ แต่ว่าก็ลงไอจีด้วยอืม
อืมไปกันกี่คนครับอะไรทริปนี้
อุ้ย หกเจ็ดคนเจ็ดคนค่ะ
อืม
ประมาณเจ็ดคนคนอื่นที่ไปไม่มีคู่ไงคะ
แต่ก็ เออ
เราก็ต้องถ่ายรูปคู่ให้เขาอิจฉาค่ะ
เออ อ่าเขาเป็นไงบ้างมีเพื่อนแซวมีอะไรแซวบ้างไหมครับตอนถ่ายรูปคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีค่ะ เพื่อนๆชอบ
อืม
เพื่อนๆก็ชอบถ่ายให้ค่ะเพื่อนขยันกดชัตเตอร์
อืม แบบว่า ยุยงส่งเสริมไหมครับ
ก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริม คือเขาเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเขาก็กดถ่ายไปให้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
เดินไปนู่นนี่นั่นเขาก็กดถ่ายให้
อืม เวลาเราลงภาพเซ็กซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีแบบหวงมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
รูปที่วุฒิลงอ่ะ หนูเซ็กซี่หนักกว่ารูปไอจีหนูเองอีก
เออเขาแบบมีพูดห่วงมีอะไรให้แบบ
ไม่ห่วงค่ะ ไม่ห่วงเลยค่ะ
อืม
อืมคือเหมือนเพื่อนกันมากกว่า
แสดงว่า
อืมปานกับวุฒิอะแบบสนุกสนุกมันๆ
อืม
ไม่ได้มานั่งซีเรียสเรื่องพวกนี้เลยอะค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วแต่ละคนค่อนข้างมีธรรมชาติ ปานเองมีธรรมชาติของปาน วุฒิเองมีธรรมชาติของเขา แต่ว่าธรรมชาติของเราสองคนมันไปด้วยกันได้แล้วก็เป็นไปในทางเดียวกันมากกว่า
อืม อืมไปทั้งหมดกี่ที่หรือว่าที่ไหนอะไรยังไงพี่ปานทริปนี้
เอ่อทริปนี้ไปพักที่ภูเก็ตค่ะ แต่ว่าลงเกาะสองเกาะก็จะมีซิมิลันกับพีพี
อืมครับไปทั้งหมดกี่วันครับอันนี้ทริปนี้
ค่ะ สามวันสองคืนค่ะเป็นทริปแบบกระชับกระชับค่ะ
อืม การใช้ชีวิตคู่เลยอย่างเงี้ยครับชีวิต happy ดีไหมครับตอนนี้
เอ่อ ก็ เท่าที่ผ่านมานะคะ ถือว่าราบรื่นแล้วก็มีความสุข
อืม
มากๆค่ะอืม
อืมมีแบบว่าทะเลาะกันนอยกันอะไรอย่างงี้มีบ้างไหมครับ
อืม คือป่านกับวุฒิไม่เคยไม่เคยแบบนอยหรือทะเลาะกันเลย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคือจะคุยกันแล้วก็ตลกมากกว่า
อ่า
คือ จะบอกว่ายังไงอะจะบอกว่าเราใช่เราสองคนคือแบบอย่างที่มันบอกว่าเราเข้าใจในธรรมชาติของกันและกันนะคะ
เหมือนไลฟ์สไตล์ตรงกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แต่ละคนมีธรรมชาติของตัวเองมันเลยทำให้ทุกอย่างมันโฟลว์อะ
อืม
อืม
แสดงว่าก็ happy เดินไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ยังเดินไปได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
มาถึงอีกคู่นะครับที่จ่อคิวสละโสดอีกคนแล้วนะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีครับคุณบอยพิษณุนะฮะกับแฟนสาวชาวสวีเดนนะครับอย่างอแมนดาหลังจากฝ่ายชายเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานกลางเมืองท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและเพื่อนสนิทครับที่ส่งข้อความอวยพรให้แบบล้นหลามเลยทีเดียวล่าสุดนะครับหนุ่มบอยได้โชว์ภาพแหวนมั่นที่นิ้วนางข้างซ้ายของอแมนดาครับพร้อมกับข้อความว่าชีวิตแต่งงานกำลังจะเริ่มต้นเร็วๆนี้เหมือนจะตื่นเต้นเหมือนจะไม่ตื่นเต้นนะครับแต่ตื่นเต้นมากเลยครับ โดยงานแต่งของหนุ่มบอยและอแมนดาจะจัดขึ้นที่สวีเดนในช่วงกลางปีนี้ ทีมข่าว True Insight เอช ดี ของเรานะครับก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยแล้วกันครับ